ต่างชาติฮือฮาคลิปทหารไทยยิงปืนครกในตำนาน M ยี่สิบเก้า ตอบโต้กัมพูชาในช่วงแรกของการปะทะเป็นไวรัลที่ทำให้ชาวโลกพูดถึงงานนี้ต่างชาติหลายคนมองว่าทหารไทยดูเป็นมืออาชีพราวกับได้รับการฝึกฝนจากกองทัพสหรัฐอเมริกาต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางไทยเราที่ใช้ในการสู้รบกับกัมพูชานั้นเนี่ยถูกสนใจโดยชาวต่างชาติขึ้นมาอีกแล้วนะครับโดยเรื่องนี้ผมต้องขอย้อนกลับไปในช่วงการปะทะกันช่วงแรกๆระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณชายแดนนะครับมันมีคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมากันในโลกออนไลน์โดยเป็นคลิปที่คาดว่าเป็นทหารไทยทำการยิงปืนครก M ยี่สิบเก้า ขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรเพื่อตอบโต้การรุกรานของทางฝั่งกัมพูชานะครับแต่การยิงครั้งนี้นะครับมันดูเหมือนจะเป็นที่พูดถึงของชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเหตุเพราะว่าท่าทางการยิงที่ดูเป็นมืออาชีพราวกับได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีโดยชาวเน็ตเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับการยิงปืนครกของทางฝั่งกัมพูชานะครับว่าอันนั้นเนี่ยมันเหมือนมือสมัครเล่นซึ่งคลิปนี้นะครับถูกเผยแพร่โดย account สายทหารชื่อดังอย่างวอนัวนะครับโดยวอนัวเนี่ยได้นำคลิปนี้มาโพสต์และได้บรรยายที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากองทัพบกไทยโจมตีฐานทัพกัมพูชาด้วยปืนครกกองทัพไทยใช้ปืนครก M ยี่สิบเก้า ขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรซึ่งผลิตในสหรัฐอเมริกาพร้อมลูกระเบิดปืนครกแรงสูงในการโจมตีและถ้าหากใครยังไม่ทราบนะครับว่า M ยี่สิบเก้า เนี่ยมันคืออะไรซึ่ง M ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับมันคือปืนครกขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับถูกผลิตครั้งแรกโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับมีระยะยิงไกลราว สี่พันเจ็ดร้อย เมตรหรือก็คือเกือบ ห้า กิโลเนี่ยนะครับเคยถูกใช้ในสงครามสำคัญสำคัญระดับโลกเช่นสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีเป็นต้นนะครับโดยปืนรุ่นนี้ปัจจุบันกองทัพไทยเราสามารถผลิตได้เองในประเทศแล้วนะครับกลับมาที่เรื่องราวของคลิปนี้โดยคลิปนี้เนี่ยวอนัวได้โพสต์ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหรือก็คือเพียงหนึ่งวันหลังจากที่กัมพูชาโจมตีบริเวณเซเว่นและพื้นที่พลเรือนในฝั่งไทยนะครับโดยคลิปนี้นะครับยังไม่ได้ถูกสื่อใหญ่หรือทางฝั่งภาครัฐเนี่ย confirm ว่าเป็นเหตุการณ์ช่วงไหนบริเวณใดแต่เมื่อสังเกตในคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็นพี่ทหารไทยจริงๆนะครับเพราะว่าเครื่องแบบมีธงชาติไทยติดอยู่และมีการคุยภาษาไทยกันในคลิปโดยคลิปนี้หลังจากที่วอนัวเผยแพร่ไปก็ทำให้มีชาวต่างชาติจากทั่วโลกเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยหลังจากนั้นก็มีสมาชิกในเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง reddit เนี่ยเอาคลิปนี้ไปโพสต์และทำให้ชาวต่างชาติจากทั่วโลกเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับบางคนเนี่ยมาบอกว่าฝีมือของทหารไทยเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากราวกับได้รับการฝึกมาจากฝั่งอเมริกานะครับหรือบางคนเนี่ยก็มาเทียบความพร้อมของปืนครกของไทย และปืนครกของกัมพูชานะครับโดยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้มาบอกว่าใช่เลยนี่แหละของที่พวกเขามีไว้ใช้นี่มันคือความแตกต่างอย่างชัดเจนกับปืนครกของฝั่งกัมพูชาเหลือเชื่อจริงๆที่เราได้เห็นการเปรียบเทียบแบบนี้อย่างต่อเนื่องความคิดเห็นถัดมานะครับบ้าไปแล้วจริงๆผมก็คิดเหมือนกันเลยชาวกัมพูชาในคลิปต่างๆมาดูเหมือนพวกทหารนอกรีตหรือกลุ่มกบฏในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในขณะที่กองทัพไทยดูเหมือนเป็นกองทัพที่ทันสมัยได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและน่าจะเป็นกองทัพสหรัฐที่ฝึกฝนพวกเขาเหตุผลเพราะว่าไทยเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับอเมริกามาหลายสิบปีคุณพูดถูกมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยความคิดเห็นต่อมามาพูดถึงทหารไทยอีกคนนะครับโดยบอกว่าพวกเขายังได้รับการฝึกอบรมจากกองทัพออสเตรเลียและก็มีการสนับสนุนบางอย่างมาอย่างยาวนานผ่านโครงการความร่วมมือด้านกลาโหมด้วยความคิดเห็นต่อมานะครับไทยเป็นประเทศที่น่าสนใจสำหรับฉันเสมอเพราะว่ามีทั้งความก้าวหน้าและความอนุรักษ์นิยมในเวลาเดียวกันความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาพูดถึงในคลิปนะครับมีจังหวะที่ทหารไทยเนี่ยหูฟังป้องกันหล่นไปก่อนยิงนะครับโดยบอกว่าฉันเห็นเขาใส่หูฟังอยู่นะแต่มันหลุดออกมาตอนที่เขากำลังยิงพอดีเลยเขาจึงตัดสินใจปล่อยมันไปหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าแต่อย่างน้อยเขาก็ใช้มือปิดหูอย่างถูกวิธีแสดงว่าได้รับการฝึกมาอย่างดีความคิดเห็นต่อมาคนนี้น่าจะเป็นทหารอเมริกันนะครับโดยบอกว่าพวกเขาได้รับการฝึกจากสหรัฐจริงๆฉันเคยไปฝึกกับพวกเขาความคิดเห็นถัดมาคนนี้ได้มาถามหาวิดีโอที่ทหารกัมพูชายิงปืนครกนะครับโดยเขาก็โพสต์คลิปนี้ไปนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยก็เป็นปืนครกของทางฝั่งกัมพูชานะครับและเป็นปืนครกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาถามนะครับโดยบอกว่าฉันไม่แน่ใจว่าทำไมพวกเขาถึงทำสงครามกันแต่โดยรวมแล้วกองทัพไทยดูพร้อมกว่าและเป็นมืออาชีพกว่าหลายระดับความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาพูดถึงหูฟังของพี่ทหารที่หล่นไปนะครับโดยบอกว่าหูเขาอาจจะดับตลอดไปเลยนะนั่นหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาถามนะครับโดยบอกว่าทำไมเหรอและอีกคนเนี่ยก็เข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าหูเขาอาจจะอื้อและมีเสียงวิงวิงความคิดเห็นต่อมานะครับแบบนี้มันอาจทำให้หูเขาอื้อแบบถาวรได้ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาชมทหารไทยนะครับโดยบอกว่ามันน่าชื่นใจจริงๆที่เราได้เห็นกองทัพที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีปฏิบัติการอยู่ในสนามรบฉันไม่ได้พาดพิงอะไรถึงชาวยูเครนนะแต่เดี๋ยวนี้ footage ที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นมุมมองจากโดรนซะมากกว่า เราไม่ค่อยได้เห็นทหารราบหรือหน่วยภาคพื้นดินทำภารกิจในสนามรบชัดๆแบบนี้สักเท่าไหร่ความคิดเห็นต่อมานะครับที่ป้องกันหูดันหลุดตอนที่เขากำลังใช้งานพอดีเลยความคิดเห็นต่อมานะครับพวกเขายิงปืนแบบไม่เล็งเลยใช่ไหมหรือยิงเพื่อการเซตฐานปืนหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบให้ข้อมูลนะครับโดยบอกว่าจากการที่ผมเคยฝึกมาสองนัดแรกจะเป็นการปรับตั้งปืนบางครั้งเราจะใช้กระสุนฝึกเพื่อประหยัดเงินแทนที่จะใช้กระสุนจริงผู้ควบคุมจะรู้ว่าสองนัดแรกมักจะไม่เข้าเป้าความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาชมทหารไทยอีกคนนะครับโดยบอกว่าอย่างน้อยก็เห็นได้ว่าพวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีความคิดเห็นถัดมานะครับผมไม่เคยเห็นใครยิงนัดแรกของภารกิจในการยิงแบบนั้นมาก่อนแต่เฮ้ฉันจะไปรู้ขั้นตอนการปฏิบัติงานของกองทัพไทยได้ยังไงล่ะความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาตั้งคำถามนะครับว่าอาจจะไม่ใช่เครื่องป้องกันเสียงนะครับแต่อาจจะเป็นหูฟังนะครับโดยบอกว่าผมว่าอันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นหูฟังบลูทูธนะไม่ใช่ที่ครอบหูกันเสียงดังเพราะดูเหมือนว่าเขาจะใส่ตอนที่มีการพูดคุยและวิทยุสื่อสารกันแล้วก็ถอดออกไปก่อนจะยิงหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าไม่น่าใช่นะครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับเมื่อเขาได้เห็นการยิงปืนครก M ยี่สิบเก้า ของทหารไทยนะครับซึ่งคาดว่าเป็นการยิงในช่วงแรกที่มีการปะทะกับกัมพูชานะครับจากคลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันแสดงให้เห็นถึงฝีมือและความเป็นมืออาชีพของทหารไทยในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดเนี่ยนะครับแต่การฝึกฝนและความชำนาญของทหารไทยเนี่ยก็มีอย่างชัดเจนนะครับจนได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ถือเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพไทยในสายตาของคนทั่วโลกนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในระหว่างที่มีการยิงเนี่ยเห็นว่าอุปกรณ์ป้องกันเสียงดังเนี่ยมันหลุดจากหูไปไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับพี่ทหารคนดังกล่าวหรือไม่แต่ก็เห็นว่ามีการใช้มืออุดหูอยู่บ้างแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็มาพิมพ์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ